สวัสดีครับ วันนี้ก็ ร้านโฟล์คมิวสิกนะครับมีกีตาร์มาแนะนำเหมือนเช่นเคย ครับตัวนี้เป็น yamaki นะครับ yw หกสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นสูงนะครับ ของ yamaki ครับผลิต ช่วงปีเจ็ดกว่านะครับ ประมาณเจ็ดห้า นะครับ ก็ สภาพสวยงามมาก ตัวนี้เป็น อ่า เป็น top back solid นะครับ ไม้หน้าก็เป็น solid spruce นะครับไม้หลังเป็น solid rosewood นะแล้วก็ไม้ก้างก็เป็น ลามิเนตนะครับเป็น rosewood สวยงามมาก โครงสร้างดีมากนะครับ touching สองจุดหนึ่ง ก็เป็น bridge เดิมนะครับจากโรงงานนะครับ โครงสร้างถือว่าสุดยอดมากนะครับ สวยงามมากนะครับ fret ก็แต่งใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ตำหนิก็มี ฝ้า ที่ ที่หัวนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปลงแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์ที่น้องฝากขายนะครับ นะครับ ก็น้องจากบ่อวินนะครับ เอามาฝากขาย ก็ก็ซื้อผมไปหลายตัวแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ซื้อจากผมนะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ฝ้ามีเฉพาะที่หัวที่เดียวนะ เป็นที่ขอบตรงนี้ครับ ขอบด้านนอกตรงนี้นะ แล้วก็ ฝั่งนี้นิดนึงนะครับ ตรงอื่นไม่มีนะครับ จอยแน่นมากนะครับ โครงสร้างทุกอย่างดีมากนะครับ รอยหนักไม่มีเลยนะครับ มีแค่รอย ขนแมวนะครับทั่วๆไป ครับ ไม้หน้าก็สวยมาก นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ รวมเคสนะครับ ก็ราคาที่เขา ให้มาลงขายนะครับ เสียงดีมากครับ ครับ อันนี้เข้ามาผมก็ set up ใหม่นะครับ แต่งนู่นแต่งนี่ใหม่หมดนะครับ ฟัง sustain สายหกครับ ตัวนี้ก็ลง สาย ziko เบอร์สิบเอ็ดนะครับ สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง ครับ sustain นิ่งแล้วก็เบสก็ถือว่ามาดีมากครับ เสียงก็ถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวฟังทีคอร์ด สักเล็กน้อยครับ ครับทีคอร์ดก็เสียงดีนะฮะ ก็เรื่องโน้ตตัวนี้ก็ชัดเจนมาก อ่าฟังคอร์ดอ่า คอร์ด G นะครับคอร์ดนอก อ่าทีนี้ฟังคอร์ดในคอร์ดทาบ เสียงดีมากครับ ครับสภาพก็สวยงาม ก็ถือว่าไม่แพงนะครับตัวนี้ เท่าที่ถามน้องเขาบอกว่าเขาซื้อมาตอนนั้นประมาณ สองหมื่นสามพัน นะครับรวมเคสก็เคส ที่ลงขายพร้อมพร้อมกันเลยนี่นะครับ ก็ช่วงโควิดก็ ช่วยน้องเขานิดนึงนะครับ ก็สนใจก็มาทดลองเสียงนะครับร้านโฟร์คมิวสิค สัตหีบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ